สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ คอลัมน์อ่านเอาเรื่องโดยประกาศหอมนะครับซึ่งตีพิมพ์ลงในหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ ฉบับวันที่ 11 เดือนสิงหาคมปีพุทธศักราช 2566 นะครับ วันนี้ ให้ชื่อว่าสิ้นเสียงปิดสวิตช์ สว เนื้อหาใจความในประกาศหอมเริ่มต้นอย่างนี้นะครับบอกว่า ไม่ต้องเหนียมครับไม่ต้องเหนียม รัฐบาลเพื่อไทยเนี่ยตั้งได้แน่นอนนะครับและต้องอาศัยลุง คืออย่างนี้ครับ ตัวเลขจะเป็นทางการเนี่ยนะครับจนถึงวันที่ 10 สิงหาคม หลังจากที่พรรคเพื่อไทยจีบพรรคชาติไทยพัฒนา สามารถรวมกันได้แล้วเนี่ย238 เสียงก็แบ่งเป็นเพื่อไทย141ภูมิใจไทย71ชาติไทยพัฒนา10ประชาชาติ9ชาติพัฒนากล้า2เพื่อไทยรวมพลัง2เสรีรวมไทย1พลังสังคมใหม่1ท้องที่ไทย1เกินกึ่งหนึ่งของสภาผู้แทนราษฎร จะต้องได้251เสียงแปลว่าอะไรครับแปลว่าขาดอีกแค่13เสียงเท่านั้นนะครับ แต่ทีนี้มันอย่างนี้ครับ คือการตั้งรัฐบาล ถ้าจะตั้งรัฐบาลให้มีเสถียรภาพเนี่ย มันควรจะมีสสอย่างต่ำสัก280เกิน300ก็ยิ่งดี เลิกมโนแล้วก็ไปดูความจริงกันแล้วกันนะครับว่าพรรคที่สามารถมาเติมเสียงให้กับรัฐบาลเพื่อไทยได้อย่างเป็นชิ้นเป็นอันในขณะนี้เนี่ย มันก็จะเหลืออยู่แค่3พรรคเท่านั้นแหละครับ1พลังประชารัฐ40 2รวมไทยสร้างชาติ36แล้วก็3ประชาธิปัตย์25ส่วนด้อมส้มด้อมแดงที่ตะโกนบอกไม่เอาสองลุงไม่เอาสองลุงเนี่ย ดูเอาไปกันแล้วกันนะครับถ้าไม่เอาก็ตั้งไม่ได้นะครับ ถ้าอยากจะลากยาวไป10เดือนเนี่ยก็เตรียมตัวชิบหายได้เลยนะครับถึงเวลาวิกฤตเนี่ยอย่าโทษใครก็แล้วกัน ให้โทษไอ้พวกที่บอกลากยาว10เดือนนี่แหละครับตัวดีเลย ถ้าเกิดโลกสวยไม่เอาลุงไม่สน4สน8อะไรทั้งสิ้นมันก็มีอยู่ทางเดียวเท่านั้นแหละครับคือส่งต่อให้กับพรรคอันดับที่3เขาได้จัดตั้งรัฐบาลแทน ทีนี้ สมการมันจะเปลี่ยนนะครับ ต้องตั้งคำถามใหม่ แล้วลุงจะเอาใคร ไม่ใช่ใครจะเอาลุงนะครับลุงจะเอาใครถึงคราวลุงเป็นฝ่ายเลือกบ้างอย่าคิดนะครับ ว่า188เสียงตั้งรัฐบาลไม่ได้อย่าคิดอย่างนั้นเด็ดขาดนะครับอย่าลืมว่าสารตั้งต้นที่มีสวอย่างต่ำ200เสียงเนี่ยพร้อม ที่จะให้การสนับสนุน ถามว่าพรรคเพื่อไทยพร้อมที่จะเป็นรัฐบาล หรือว่าอยากจะเป็นฝ่ายค้านล่ะครับ จริงๆต้องตั้งคำถามว่าทักษิณชินวัตรเนี่ยอยากจะกลับไทยหรือว่าอยู่ดูไบต่อไป ฉะนั้น เมื่อเห็นความเป็นไปได้สองทางนี้แล้วเนี่ยเพื่อไทยจะเลือกแบบไหน ต้องคิดนะครับเลือกที่จะเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลเองหรือว่าเลือกที่จะเป็นพรรคร่วมรัฐบาลที่มีภูมิใจไทยเป็นแกนนำ ที่สำคัญเนี่ยไม่ว่าจะเลือกแบบนี้ แบบไหนก็แล้วแต่ทัวร์มันลงไม่ต่างกันหรอกครับเผลอๆเนี่ยการไปซุกอยู่หลังภูมิใจไทยทัวร์อาจจะลงหนักกว่าเดิมก็ได้ฉะนั้นเชื่อเถอะครับ เพื่อไทยตั้งรัฐบาลได้แน่นอนอยู่แล้วแต่ต้องมีลุงรวมอยู่ด้วยนะครับ เท่ากับเป็นรัฐบาล11พรรคมีเสียงทั้งหมด314เสียงด้วยกันข้ามโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีไปเลยยังไงก็ผ่านครับ แต่ก็มีเสียงทักเหมือนกัน ทักว่าอย่างนี้ครับ วันที่16สิงหาคมเนี่ย ถ้าหากว่าศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่าสามารถโหวตชื่อแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีซ้ำได้หลายครั้ง คำถามคือว่าแล้วจะทำยังไง ก็ไม่ต้องทำอะไรครับนี่คือคำตอบนะครับไม่ต้องทำอะไรเลยเพราะว่ามันไม่มีผลอะไรอยู่แล้วนะครับก้าวไกลเนี่ยยังติดโหล่มาตรา112อยู่ แล้วก็ไม่ยอมไปไหนด้วยสูตรรัฐบาล8พรรคจึงไม่อาจจะหวนกลับมาไม่มีทาง ต้องคิดไปข้างหน้าแล้วครับจะตั้งรัฐบาลเสร็จเมื่อไหร่ จะแถลงนโยบายได้เมื่อไหร่ทั้งหมดเนี่ยต้องทำอย่างเร่งด่วนเพราะว่างานเนี่ยมันรอรัฐบาลใหม่อยู่เพียบเลยนะครับ แต่อย่างว่าแหละครับด้วยตัวเลือกที่มีอยู่เท่านี้เนี่ยแล้วก็ถอดความชอบหรือไม่ชอบออกไปก่อนประเทศไทยต้องมีรัฐบาลบริหารประเทศบริหารแล้วดีหรือไม่ดีมันก็มีกลไกในการตรวจสอบอยู่นะครับทั้งกลไกของรัฐสภากลไกขององค์กรอิสระต่างๆรวมไปถึงประชาชน อย่าลืมนะครับรวมไปถึงประชาชนด้วย ตอนนี้เนี่ยรู้สึกประหลาดใจบางสิ่งบางอย่างอยู่ ประหลาดใจที่ว่าไม่เห็นมีใครออกมาเรียกร้องให้ปิดสวิตช์สวกันแล้วนะครับ ก็ไม่ทราบว่าด้วยเหตุผลกลใดแล้วครับมีแต่บอกว่าไม่เอาพรรคลุงไม่เอาพรรคลุงไม่เอาพรรคลุง คือถ้าเกิดปรารถนาที่จะไม่เอาลุงจริงๆเนี่ยก้าวไกลก็ควรจะแสดงบทบาทปิดสวิตช์สวโดยไม่หวังประโยชน์ว่าตัวเองจะเป็นรัฐบาลหรือไม่ได้เป็นรัฐบาลนะครับ เสียงรัฐบาลเพื่อไทยเนี่ยราวๆ314เสียง ถ้าเกิดว่าบวกกับก้าวไกลอีก150เสียงมันเกินกึ่งหนึ่งของรัฐสภา โหวตนายกรัฐมนตรีผ่านสบายๆครับไม่ต้องไปง้อ250เสียงของสวเลยแม้แต่คะแนนเดียวนะครับ นี่แหละครับเป็นหลักการที่ทำได้ ไม่ใช่เรื่องเกินจริงด้วยเพราะว่าครั้งหนึ่งเนี่ยธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจก็เรียกร้องแบบนี้ไม่ใช่หรอครับ ย้อนกลับไปสิครับเมื่อเดือนพฤษภาคมปีพุทธศักราช 2562 ในวันนั้นเวลานั้นในปีนั้นธนาธรบอกว่าอย่างนี้ครับ ถึงตอนนี้เนี่ย มีความชัดเจนเรื่องจำนวนสสแล้ว 498 ที่นั่ง แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยเพียงพอที่จะทำให้เกิดความชัดเจนทางการเมืองจึงอยากจะให้คิดถึงก้าวต่อไปคิดถึงอนาคตของประเทศไทยว่าจะเดินไปยังไง ซึ่งพรรคอนาคตใหม่ขอให้นำข้อเสนอที่เราพูดไว้ก่อนเรื่องการปิดสวิตช์สวเอามาพิจารณาช่วยกันกดดันทำให้เกิดขึ้นจริงๆการปิดสวิตช์สวคือเราสามารถเลือกนายกรัฐมนตรีได้ที่สภาผู้แทนราษฎร ไม่ต้องให้สวที่ไม่ได้มาจากประชาชนเนี่ยสามารถทำงานได้ตอนนี้พรรคการเมือง3พรรคที่ประกาศหนุนพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชากลับมาเป็นนายกรัฐมนตรีอีกครั้งหนึ่งเนี่ย ประกอบไปด้วยพรรคพลังประชารัฐ115ที่นั่ง พรรครวมพลังประชาชาติไทย5ที่นั่งพรรคประชาชนปฏิรูป1ที่นั่งรวมแล้ว121ที่นั่งซึ่งข้อเสนอปิดสวิตช์สวกรณีพรรคที่หนุนพลเอกประยุทธ์มีคะแนนน้อยกว่า124ที่นั่งสามารถเป็นไปได้นะครับ ดังนั้นเนี่ยขอเรียกร้องให้ประชาชนที่รักประชาธิปไตย กลับไปทวงถามคำสัญญาที่พรรคการเมืองต่างๆเคยให้เอาไว้ก่อนการเลือกตั้งมาร่วมกัน เพราะนี่แหละครับมันคือการยับยั้งกลไกที่ไม่ได้มาจากประชาธิปไตย มันคือการยับยั้งนายกรัฐมนตรีที่ไม่ได้มาจากประชาชนพรรคการเมืองทุกพรรคที่ไม่ใช่3พรรคที่กล่าวถึงข้างต้นเนี่ยมีส่วนร่วม ด้วยการยกมือรับรองนายกรัฐมนตรีที่เสนอชื่อนายกรัฐมนตรีที่รวมเสียงข้างมากได้เราก็จะมี378เสียงในสภาซึ่งมากกว่า3พรรคฝ่ายสืบทอดอำนาจบวกกับสว250คน ทำให้การเมืองแบบประชาธิปไตยเนี่ยมันเดินหน้าต่อไปได้นะครับ นี่เป็นคำพูดของธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจเมื่อเดือนพฤษภาคมปีพ.ศ. 2562 อย่างนี้นะครับ ผักกาดหอมบอกว่า ถ้ามองในแง่หลักการเนี่ย คำพูดของธนาธรนี้สามารถนำมาใช้ในการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีครั้งนี้ได้เลยนะครับ เพราะว่าพรรคแกนหลักเนี่ยไม่ใช่พรรคของสองลุงอีกต่อไปในขณะที่พรรคสองลุงเองเนี่ยตอนนี้ก็แปรสภาพไปเยอะแล้วนะครับรวมไทยสร้างชาติไม่มีลุงตู่แล้ว ส่วนพลังประชารัฐลุงป้อมก็เดินไม่ค่อยจะไหวแล้วนะครับคนรายล้อมก็น้อยลงไปเรื่อยๆฉะนั้นอย่าไปพูดเลยครับเรื่องการสืบทอดอำนาจเนี่ยให้มองไปที่ธรรมนัสพรหมเผ่าจะเห็นอะไรได้อย่างชัดเจนมากฉะนั้น หากจะปิดสวิตช์สวกันจริงๆเนี่ยทำได้เลยครับ ก้าวไกลก็ต้องช่วยโหวตด้วยแต่ยากนะครับที่บอกว่ายากเพราะอะไรเพราะว่าก้าวไกลเนี่ยไม่ได้ประโยชน์อะไรเลยนี่แหละครับที่เขาเรียกว่าการเมืองนะครับ